มีสายไหมทั้งสองครั้งแรกที่เราเคย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอสักครู่นะครับน้องพิมครับน้องพิมสลับครับโต อ่ะอ่ะพิมพ์ชีสที่ชีสโอเคลง ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ
สวัสดีนะคะพี่ๆทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้สมาชิกเรามี เด็กที่มี member
Special guest ครับ
วันนี้เลี้ยงน้องพีมครับ
เอาวันนี้ไหนคนไหนได้เดินแบบบ้าง
คนไหนได้เดิน
เล่าหน่อยเล่าหน่อย
อ่าก็เป็นการได้เดินแบบได้ร่วมงานกับเอ่อ Absolute สยามอีกหนึ่งรอบครับ ก็ปีนี้ก็คือได้โจทย์ที่แบบว่าท้าทายมากขึ้นแบบเรื่องของ inner ในการเดินหรือแบบว่าความเร็วต่างๆ ในการเดินนะครับท้าทายมากขึ้นครับ ก็เป็นโจทย์ใหม่ๆของพวกเราในปีนี้
ใช่ครับ ก็ยังคงตื่นเต้นทุกรอบที่อยู่บนเวทีฮะคือตื่นเต้นมากใช่ครับ
ใช่
ทุกคนหล่อสวยหมดเลย
ว่าไง
เป็นครั้งที่สองของผมนะครับ ก็ได้เจอคนใหม่มากมายที่เขาก็ใจดีมาก
จริงๆ ไวมากครับ
สิบวิ
ไวต้องจับตาดูดีๆครับ
เพราะเราเดินเร็วมาก
เดินเร็วมาก
เป็นการเดินที่เดินเร็ว
มีวันอื่นไหมคะ
เอ่อเนี่ยนะ
มี
จำไม่ได้
วันที่หกวันพรุ่งนี้
วันที่ห้าหรือเปล่า
จะจะมีวันพรุ่งนี้ครับที่น้องพีมเดินคอเซ็ตครับผมแล้วก็
มีอเล็กกับอัปโปได้มาดู
ใช่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาดูเป็นคนดูแทน
ก็
วันที่ห้าวันที่ห้ามี Painkiller ครับผม
ใช่
มีใครบ้างนะ
ใครบ้างใครเดิน Painkiller บ้างยกมือ
มีอเล็ก
และหนึ่ง
ใช่
มีอเล็กด้วย
สี่คน
สี่คน
โตอเล็กโอโบแมดดอก
สนุกมากครับผม
สนุกนะ
ว่าวันนี้เรามาดูเดินแบบสองงานเลยครับผม มีอันแรกก็คือของลีซังบองครับผมแล้วอันที่สองก็คือกับ Absolute สยาม
สรุปเสีย
เอโจ by เอโจครับ
ครับผม
เพื่อนเดินเป็นไงคะเราถ่าย
โคตรคือคือแบบตอนนั้นผมถ่ายแบบว่าเหมือนถ่ายพี่เล็กอยู่แล้วก็ไม่แน่ใจว่าใครเดินมาแต่แบบ คือสับสับกล้องไม่ทันเลยเพราะว่าโชว์มันเร็วมากเลยแล้วก็คือมันเท่มาก inner สนุกมากเลยครับ
เป็นไงฮะซังเป็นไงฮะ
ก็สนุกดีครับแบบว่าบรรยากาศรู้สึกว่ารู้สึกว่าเป็นเป็นอีกครั้งที่พอมาถึงแล้วก็ตั้งใจดูแล้วก็รู้สึกแบบชอบบรรยากาศของงานมากๆทั้งสองงานเลยที่มาดูวันนี้ครับ
เพื่อนเท่มากครับ
จริงมาก
เท่ครับ
ชีก็เท่นะ
เอ้ยขอบคุณครับผม
เออ
น้องน้องพิมก็เท่
เออเท่หมดเลยตอนนี้
เท่หมดเลย
ตอนนี้โตแต่ละคนโตเป็นหนุ่มแล้วนะ
โตหรือยัง
ยัง
โตหรือยัง
โตแล้ว
<laughs>
ยังหล่อ
แต่ว่ามันมีบอกว่าเด็กโตแล้วนะคะ
เห็นไหมล่ะ
แต่น้องชีสก็ยังเป็นน้องชีสเหมือนเดิม
ยังคงเป็นน้องชีส
ผมเป็นได้ทั้งหมดเลยครับผม
ได้งั้นเราฝากฝากงานแฟชั่นโชว์นี้ก่อนที่ว่าติดตามของเรา
ครับผมครับ
ครับก็ฝากงานแฟชั่นโชว์อันนี้ด้วยนะครับ BIFW ปีนี้ก็คือมีแบบว่าหลาย ๆ แบรนด์เลยที่ทุกคนแบบน่าจะชื่นชอบหรือว่าเราติดตามอยู่นะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามข่าวสาร แล้วก็มาชมกันเยอะ ๆ ครับผม
ใช่ครับผม
ใช่
วันนี้วันแรกมีถึงวันที่ หก เลยนะครับก็ฝากมาติดตามกันเยอะครับผม
ใช่
มาอัปเดตผลงานกันหน่อย
เอาแล้ว
ล่าสุดแท็บยูเป็นยังไงมาล้านแตกไปแล้วด้วย
หนึ่งล้านแตกไปแล้ว
ดีใจมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนครับ
จริง ๆ แบบว่าคอยมองคอยเฝ้าดูแบบว่าทุกคนคอยสตรีมมิ่งอยู่ตลอดเวลาครับไม่ว่าจะแบบทุกแพลตฟอร์มไหนหรือว่าทุกการโหวตเนี่ยพวกเราแบบว่ารับรู้แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ครับ ที่ให้การตอบรับเรามาโดยตลอดครับผม
เรียกได้ว่าเพลงนี้มันก็แบบดูโตขึ้นทุกคนเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ
คิดว่าทุกคนนะครับ
คิดว่าทุกคน
ทุกคนโดนโตขึ้นแบบว่า ภูมิใจ
ภูมิใจด้วย
ภูมิใจที่
ที่ได้เป็นพี่ชีส
เออ
ถ้าพี่ชีภูมิใจกันพี่ชีภูมิใจน้องคนไหนในวงสุด
อุ้ยจริงๆจริงๆผมภูมิใจทุกคนเลยครับ แต่ว่าที่จะประทับใจจะมีออโต้
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
คนนี้
แบบว่าเห็นบอกว่า look ในแท็บยูของออโต้แล้วแบบโห น้องโตแบบโตมากๆจริงๆครับ
โตนำเราหรือยัง
นำแล้วอ่ะพี่ว่า
อาจจะนำนำนำอยู่
สีแล้วกันนะสูสีสูสี
อ่ะแล้วมีใครอีกใครอีกยังไงบ้าง
โอโบไหมโอโบโบไง
เออโอโบเป็นยังไง เป็นพี่โอโบ
เป็นพี่อาพียัง
ไหนทำเสียงใหญ่ดิทำเสียงใหญ่
เออพี่อาพียัง
เอาเสียงต่ำ
อีกนิดนึง
เอออีกนิดนึงอีกนิดนึง
มันเบาจัง
เปลี่ยนไปเยอะครับ
เราแบบลุคครั้งนี้มันก็แตกต่างแล้วมันมีส่วนร่วมอะไรไหม
เอ่อจริงๆก็มีแบบเสนอไอเดียเกี่ยวกับคอนเซ็ปต์เพลงไปบ้างครับ แล้วก็เนี่ยถ้าเป็นในตัวเพลงก็จะมีแบบว่าเสนอแบบไอเดียเพลงที่อยากได้ครับ ใช่อะไรที่น้องๆสนใจพี่ๆก็จะให้โยนแบบช่วยกันโยนไอเดีย แล้วก็เป็นในเรื่องของคอนเซ็ปต์ครับว่าเด็กๆแบบว่ามีความคิดยังไงกับ เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยครับก็ทุกคนก็จะแบบมีส่วนร่วมในการใส่ไอเดียไปทั้งหมดครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าทางผู้กำกับหรือว่า director เขาจะแบบหยิบไปเลือกใช้ยังไงครับใช่
แต่ว่าต้องบอกเลยว่าในมีโดดเด่นที่สุดก็ต้องไม่พ้นอโปนะคะ
อ่า
<laughs>
ใช่ไหมคะถ้าไม่แดงมันเดินไม่ไหว
เดินไม่ไหวจริงๆครับใช่
เรียกว่าทั้งชุดทั้งท่าเต้นท่อนโซโล่คือแบบว่าจัดหนักจัดเต็มมาก
หอบหืดเลยครับแบบว่าหอบกันพอสมควรต้องใช้ถังออกซิเจน
ต้องใช้ถังจริง
เหนื่อยครับเหนื่อย
เรียกได้ว่าซ้อมหนักขนาดนี้เราก็ต้องซ้อมเพลงต่อไปด้วยป่ะ
ยังไม่มีนะครับ
ไม่ไม่รู้เลย
ดี ยังไงดีคะพี่เจเพลงต่อไปมันเป็นยังไงดี
โอ้ตายแล้ว ก็ซิงเกิลต่อไปก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะ
อ่าดูดูดู
กลัวกลัวกลัว
รอบนี้พี่เจก็ปรับลุคมาแบบเป็นผมดำแล้วนะ
มันร้อนเฉยๆครับ
ร้อนเนาะ
ก็เลยบอกว่าไปตัดผมนิดนึงแต่ก็ให้รอดูในอนาคตครับทุกคน
แต่ว่าสีผมเราเป็นสีดำแบบครั้งนี้แบบเป็นยังไงคะดูเด็กเลย
เด็กไหม
เด็กเด็ก
ผมว่าเท่ขึ้น
ยิ่งตัดผมด้วย
อะไรนะชีฟ
undercut อ่ะเท่
ก็ตัดมาก็แปลก
ครับของผมสีผม fade เฉยๆครับผมสีแดงผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
อุ้ยเลิกลาก
อย่าเลิกลากพี่มินอย่าเลิกลาก
ครับผมผมสี fade ครับ
แบบปกติคุณจะแบบมีการทิ้ง key อะไรไว้ใน เอ็ม วี เอ็ม วี นี้มีทิ้ง key หรือเปล่า
มีไหมนะ
มันจบไปเปิดหรือเปล่า
อาจจะจบไปเปิด
อาจจะจบไปเปิด
ให้เอาไปคิดเอาเองอะไร
ได้คิดต่อครับ
มาที่น้องพีมกันด้วย
อ่าพี่มา
พี่มามา มาใกล้ๆไหมมาตรงกลางมา
มาตรงกลางไปเลยครับต้องทีม
เอาเลยครับ
เปิดทางให้ trainee สุดหล่อครับผม Sunray trainee
ตบมือตบมือตบมือ
หล่อไหมคะดาวดวงต่อไป
ก็ก็เกี่ยวกับฮอกกี้แหละครับ ก็น่าจะรายการปีหน้าครับ ยู สิบแปด ว่า ยู สิบแปด ปีหน้าครับ จัดที่ไทยก็ใช่ครับ เจ้าไทยเป็นเจ้าภาพครับ แล้วก็มีพรุ่งนี้ผมเดินคอเสร็จด้วยครับ
เรื่องว่าไม่แพ้พี่เลยนะ
นี่
ฝากน้องๆด้วยนะคะ
ฝากน้อง น้องน้องโอ้ยเอ้ยเอ้ยสนุกเลยอันเนี้ย
วันนี้เป็นไงน้องพีมวันนี้เป็นไงพี่สอนคำว่าอะไร
สอนคำว่าอะไรไป
แฟตครับ
วันนี้มันแฟต
ใช่ครับ
แย่แล้ว
อะไรครับโอ้ครับ แปลว่า good ครับ good good
ที่คนไหนแบบที่คนไหนเราจะมีที่คนไหนสุด
โอ้ผมว่าผมว่าผมว่าสนิทสนิทหมดครับครับ
ใครหยิกหลังหรือเปล่าคะ
ไม่มีนะครับไม่มีไม่มีเลย
โอเคเนาะถ้าอย่างนั้นเราฝากแฟนๆครับผมทั้งสองทีมและทั้งสอง
ครับก็ถ้าเกิดติดตามน้องพีมครับ ก็ติดตามได้ที่เอ่อ sunray dot sun sun อินสตาแกรมของ Sunray ครับ แล้วก็ถ้าเป็น DICE ก็จะสามารถติดตามได้ที่ dice sunray แล้วก็ dice underscore sunray ครับ
ส่งไปแก
ใช่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หน้ากระดาน
หน้ากระดานแถวเดียว
Come on come on ทุกคนถอยหลังหน่อยไหม
ถอยหลังนิดนึง พี่ถอยหลัง
ถอยหลัง
ซ้อนไหล่กันนะลูกโอเค
เก่งมาก เออ เก่งมาก
ช่วยฉันหน่อย